โครงงานที่จะทำนะคะ เกี่ยวกับการลดงานที่ไม่เกิดมูลค่าของพนักงานควบคุมการผลิตค่ะ โดยพัฒนาระบบการบันทึกข้อมูลประสิทธิภาพ เอ่อของกระบวนการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ให้เป็นดิจิทัลค่ะ โดยจากเดิมนะคะ บริษัทจดบันทึกข้อมูลลงในกระดาษค่ะทำให้ต้องปริ้นกระดาษออกมาในทุกๆเดือน ซึ่งปกติแล้วเนี่ย บริษัทจะต้องปริ้นกระดาษ เจ็ดหมื่น ใบต่อเดือน แต่โครงงานนี้สามารถลดกระดาษลงได้ หนึ่งหมื่น ใบต่อเดือนค่ะ และทางนี้นะคะยังลดเวลาการจดบันทึกข้อมูลลง สาม นาทีต่อชั่วโมงอีกด้วย ทำให้พนักงานนะคะมีเวลาในการทำงานให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้น ค่ะ จากการทำโครงงานนี้นะคะ ก็สามารถ ดูยอดการผลิตได้ว่ามันเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่า แล้วก็ยังสามารถมองเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตอีกด้วยค่ะ ทำให้ข้อมูลเนี้ยนะคะ เป็นข้อมูลรากฐานค่ะ ที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็นำเอ่อข้อมูลที่เป็นพื้นฐานเนี่ยค่ะ ไปเชื่อมกับ ข้อมูลส่วนต่างๆอีกด้วย ก็คิดว่าโครงงานเนี้ยค่ะ มีความสำเร็จอย่างมากค่ะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยได้นำไปใช้จริงค่ะ
ในส่วนของโครงงานนะครับ จะทำเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนอ่า process ของ การทำงานของผลิตชิ้นการผลิตชิ้นงานนะครับ ก็จะทำการอ่าลดเวลานะครับ ลดเครื่องจักรที่จะใช้จากการที่เรา เมื่อก่อนนะครับ process ก่อนหน้านี้จะมีอ่า การใช้เครื่องจักรถึงสี่เครื่อง ก็เราก็จะลดเหลือเพียงเครื่องเดียวครับผม แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นลดการใช้ค่าใช้จ่ายของพนักงานนะครับ ต่อเครื่องที่จะต้องเข้าประจำเครื่องสองกะก็ลดค่าใช้จ่ายในเอ่อพวก เอ่อเงินที่เงินเดือนของเขาครับที่จะต้องจ่ายครับผม แล้วก็เพิ่มผลผลิตที่มากขึ้นนะครับ จากการที่เราปรับเปลี่ยน process เรา ใช้ jig ที่ เพิ่มอ่าปริมาณชิ้นงานให้มากขึ้นอย่างนี้ครับ เราก็เลยได้ผลผลิตที่มากขึ้นครับ ในส่วนของอ่าอ่าว่าสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็จะเป็นเป็นการสำเร็จมากครับ เพราะว่าโครงงานเนี้ครับเป็นประโยชน์กับโรงงานในหลาย ๆ ส่วนครับในเอ่อเครื่องจักรที่เหลือมากขึ้นนะครับ ก็สามารถเอาไปตั้งอ่าผลิตภัณฑ์อื่นได้ แล้วก็ เราก็สามารถทำสต็อกของชิ้นงานได้ครับ จากการที่อ่าการเพิ่มผลิตของผลผลิตที่มากขึ้นครับ แล้วก็ลดหย่อนเรื่องของค่าอ่าค่าตอบแทนของพนักงานได้ครับ
โครงงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ จะเป็นโครงงานที่ ใช้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาลายผลิตค่ะ ซึ่งตัวโครงงานนี้จะใช้ความรู้ในเรื่องของ เอ ไอ Deep Learning ตัว Deep Learning เนี่ยจะนำมาใช้ในการคัดแยกชิ้นงานดีชิ้นงานเสีย ซึ่งจะนำมา ใช้ตัดสินใจแทนคนค่ะ อ่าโดยในสหกิจ แปด เดือนนี้นะคะ จะโครงงานจะแบ่งออกเป็น สอง เฟส ก็คือเฟสแรกเราจะทำเป็น station เดี่ยวก่อน สามารถตรวจสอบชิ้นงานได้ภายใน station นี้ แล้วก็เฟสที่สองจะนำตัว station เดี่ยวนี้เนี่ยไปประยุกต์เข้ากับอ่าลายผลิตค่ะ ในสหกิจ แปด เดือนนี้ก็จะทำในเฉพาะเฟสที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอ่าระดับความสำเร็จเนี่ย บริษัทสามารถนำประโยชน์บริษัทสามารถนำโครงงานนี้ไปอ่าประยุกต์ต่อยอดได้ค่ะ โดยที่นำโค้ดที่นักศึกษาได้เขียนไว้เนี่ยอ่าไป training model เพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวโครงงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ จะทำเกี่ยวกับการหาความสามารถของกระบวนการผลิตค่ะ โดยแผนกที่เข้าไปนะคะ เป็นแผนก Process Development ค่ะ ดังนั้นความสามารถของกระบวนการผลิตเนี่ยจะผลิตตัว Hybrid Inflator ค่ะ โดยโดยเราจะทำก็คือหา condition นะคะที่ใช้ในการเชื่อมแต่ละชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ตลอดจนทำการทดสอบผลิตภัณฑ์ว่า condition ที่เราได้ทำการเลือกเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็สามารถทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถทำให้ถุงลมนิรภัยเนี่ยกางได้ตาม standard ที่ลูกค้าแล้วก็บริษัทกำหนดหรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของระดับความสำเร็จนะคะ คิดว่าตัวโครงงานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยประสบความสำเร็จ เนื่องจากตัวบริษัทเนี่ยได้มีการนำตัว condition ที่นักศึกษานะคะได้เป็นคนทำการเลือกแล้วก็วิเคราะห์เนี่ยนำไปต่อยอดปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพื่อนำไปใช้เป็น condition สำหรับในการผลิตตัว mass production เพื่อที่จะส่งขายกับทางลูกค้าค่ะ
แต่ว่าคิดว่ามีความกล้าในการตัดสินใจมากขึ้นค่ะ การคิดเป็นระบบที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาที่เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ทางนี้ยังมีความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้นด้วย
ก็ถ้าพูดถึงระยะเวลานะครับ ก็ผมก็จะมีระยะเวลาในการที่สะสมประสบการณ์ต่างๆมากขึ้นนะครับ ในด้านของ technician ก็ได้มากขึ้นครับ แล้วก็ไหนจะเป็นงานในอนาคตนะครับที่ต้องทำอาจจะเป็นเอกสารต่างๆ ที่จะต้องเข้าใจ แล้วก็เกี่ยวกับมาตรฐานของโรงงานด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเข้าสังคมครับจะเป็นสังคมของพนักงานกันจริงๆ ทั้งพนักงานหน้าเครื่องหรือในออฟฟิศนะครับ เราก็จะได้เข้าถึงการคุยกันของระดับ engineer ด้วยกันนะครับ ว่าตอนนี้เขาพูดกันถึงเรื่องอะไรกัน แล้วก็ก็จะทำความเข้าใจมากขึ้นครับ แล้วก็การทำงานภายใต้แรงกดดันนะครับ งานที่รับผิดชอบก็ได้มากขึ้น แล้วหัวหน้างานนะครับ ที่เป็นผู้ดูแลเราก็สามารถจ่ายโปรเจกต์ใหญ่ๆให้เราได้ครับ เราทำให้เราได้เรียนรู้งานได้มากขึ้นครับ
ได้ทักษะในด้านการวางแผนแล้วก็การแก้ปัญหาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ อ่าในการที่เราจะต้องไปขอให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยเหลือเราเนี่ย ก็ได้ทักษะเพิ่มขึ้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การ อ่าประสานงาน แล้วก็การใช้คอมพิวเตอร์มามากขึ้นค่ะ
เนื่องจากการมาสหกิจศึกษา แปด เดือนนะคะ เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรตัวนักศึกษาเองเนี่ย ได้ มีความรู้สึกว่ามีการพัฒนาในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การประสานงานต่างๆ เนื่องจากแผนกที่ตัวนักศึกษามาสหกิจเป็นแผนกที่ทำเกี่ยวกับการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ New Model ทำให้จะต้องมีการติดต่อประสานงานกับแผนกอื่นๆมากขึ้น แล้วก็มีการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การวางแผนงานรวมถึงมีความมั่นใจใน วิชาชีพที่ตัวนักศึกษาได้มีการเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนดอยนะคะคิดว่าเป็นการเรียนรู้ที่คุ้มค่ามากค่ะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยสหกิจสี่เดือน อาจจะได้รับโครงงานที่เล็กแล้วก็เนื่องจากมีเวลาในการศึกษาเรียนรู้ที่น้อยอะค่ะแต่พอเรามาแปดเดือนใช่ไหมคะเราก็จะได้รับโครงงานที่ใหญ่ขึ้นมีความท้าทายมากขึ้นทำให้เราอะมีเวลาศึกษาแล้วก็เรียนรู้งานที่มากขึ้น ทำให้เราอะเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะทำให้งานของเราออกมาได้ดีขึ้น
สำหรับผมคิดว่าการสหกิจศึกษา แปด เดือนนะครับ เป็น ก็มีความคุ้มค่ากว่าการสหกิจศึกษาเพียงแค่ สี่ เดือนนะครับ เพราะว่า ด้วยระยะเวลานะครับ ด้วยระยะเวลาที่สหกิจศึกษา แปด เดือนนะครับ ผมมีเวลาที่จะเรียนรู้งานต่างๆนะครับ มากกว่าคนที่ไปสหกิจศึกษา สี่ เดือนนะครับ แต่ก็สหกิจศึกษา สี่ เดือนอาจจะได้ทำงานเลย แต่ผมก็ได้ทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมได้เวลาเรียนรู้งาน มี ทักษะในด้านต่างๆที่มากกว่า ผมอาจจะได้ไปทั้ง ศึกษาของแผนกอื่นๆด้วยนะครับ เพราะด้วยเวลาเวลาที่กว้าง แล้วก็ผมต้องไปโคกับทั้งแผนกอื่นๆต่างๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าการที่สหกิจศึกษา แปด เดือนนะครับ มัน มีการทำงานที่ ครบกับทุกแผนกมากกว่าครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์จากแผนกอื่นๆด้วยครับ
ส่วนตัวมองว่าการสหกิจศึกษา แปด เดือนก็มีความคุ้มค่าในแง่ของเอ่อการได้เรียนรู้แล้วก็การได้สั่งสมประสบการณ์การทำงานที่มากขึ้นค่ะ
คิดว่าการมาสหกิจศึกษาเนี่ย ระยะเวลา แปด เดือน มีความคุ้มค่ามากค่ะ เพราะว่าสามารถเรียนรู้งานได้มาก เนื่องจากระยะเวลาที่เพิ่มมากขึ้นจาก สี่ เดือนเป็น แปด เดือน ใน ในสี่เดือนแรก ตัวนักศึกษาเนี่ยได้มีการเรียนรู้แล้วก็ การสอนงานต่างๆ จากพี่พี่ๆในแผนก แล้วก็ในส่วน สี่ เดือนหลังเนี่ยตัวพี่ๆในแผนก แล้วก็ตัวบริษัทเนี่ยคาดหวังว่าให้ตัวนักศึกษาเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มตัว ให้เหมือนกับเป็นพนักงานหนึ่งพนักงานหนึ่งคนในบริษัททำให้ตัวนักศึกษาได้รับการมอบหมายภาระงานที่ใหญ่ขึ้น scope งานที่มากขึ้น รวมถึงมีรวมถึงได้ลงมือปฏิบัติงานกับเครื่องจักรเองจริงๆ แล้วก็ ในสี่เดือนที่เพิ่มมากขึ้นมานี้ทำให้ได้เรียนรู้งาน ต่างๆ จากพี่ในแผนกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะได้รับค่ะเนื่องจากทางบริษัทเนี่ยเห็นศักยภาพการพัฒนาของเราจากการนำเสนอความคืบหน้าของโครงงานนะคะอยู่แล้วในทุกๆเดือนและเนื่องจากบริษัทเนี่ยได้นำไปใช้จริงจึงอยากเลือกเราเนี่ยค่ะเพื่อที่จะไปพัฒนาโครงงานนี้ต่อค่ะ
ได้รับการเสนองานครับอ่าอ่าเป็นเพราะว่าผมเนี่ยมาสหกิจศึกษาที่แปดเดือนนะครับระยะเวลาแปดเดือนมันเป็นระยะเวลาที่นานครับ อ่าหัวหน้างานของผมก็ได้สอนงานผมในหลายๆเรื่องแล้วก็ผมก็มีความสามารถในระดับหนึ่งครับ เลยได้รับการวางใจจากหัวหน้างานครับแล้วก็สามารถทำงานต่อได้เลยเพราะว่ามีงานที่รอรับผิดชอบอยู่เหมือนกันครับ ส่วนผมก็ผมเองก็ตอบรับข้อเสนอไปครับเนื่องจากว่าผมไม่ต้องไปเริ่มงาน หรือเริ่มต้นที่อื่นใหม่นะครับแล้วก็สามารถทำงานที่รับผิดชอบตัวเองได้เลย สังคมภายในโรงงานเป็นสังคมดีครับผมเจอพี่ๆหัวหน้างานที่ดีครับได้รับการวางใจจากหัวหน้างานแล้วก็พนักงานด้วยกันครับผมขอบคุณครับ